สวัสดีตอนสายๆครับผม วันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2564 วันนี้ผมจะไปซื้อแผงโซล่าเซลล์เพิ่มอีก 2 แผง จากของเดิมมีอยู่ 4 แผงนะครับ 430 วัตต์ วันนี้ถามทางร้านแล้วว่า 430 วัตต์น่าจะไม่มี ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่อาจจะเอา 460 วัตต์ไปใช้ก่อนก็แล้วกัน ก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงร้านแล้วครับผม ช้างโซล่าเซลล์ จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ผมก็ขับรถมาเอง ตอนนี้ก็ขับรถอยู่นะครับ กล้องอาจจะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย ก็คือมันสายไปสายมานั่นแหละ เพราะว่าผมขับเองถ่ายเอง นี่ก็ ใกล้ถึงร้านแล้วครับผม ช้างโซล่าเซลล์ ก็คือเป็นร้านใหญ่ที่สุดในพิษณุโลก หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ว่าผมมาซื้อแผงที่นี่หลายรอบแล้ว นี่ก็ ใกล้จะถึงแล้วครับผม มีที่จอดไหมเนี่ย นี่ครับป้ายช้างโซล่าเซลล์ เอาเดี๋ยวผมหาที่จอดก่อน ค่อนข้างจะลำบาก เรามาดูแผงกันนะครับนี่ เพียบเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกัน พามาทัวร์ แผงเป็นตับเลย เดี๋ยวผมไปถามร้านก่อนครับผม สรุปคือ 430 ไม่มีต้องเอา 420 ไปแทนนะครับ มันหมด ดูหลังแผงโวลต์ลอยอยู่ที่เท่าไหร่ VOC 50.9 โวลต์ อันนี้ก็เรียบร้อยครับผม ขึ้นมาละ ก็เดี๋ยวเตรียม บอกว่าไม่ต้อง มัดไม่บินแน่เขาว่าห้ามเข้าโค้งแรง เดี๋ยวกลับบ้านกันครับผมเรียบร้อย อันนี้ก็ลากมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ 2 แผง 420 วัตต์ ผมก็ดูแผงไม่เป็นหรอกครับ แต่ว่า รู้แบบคร่าวๆ ก็คือไอ้ตัวด้านหลังแผงเนี่ยครับ มันโวลต์ลอยอยู่ที่ 50 กว่าโวลต์ อันนี้ผมถ่ายไปละเดี๋ยว รอน่าจะขึ้นแผงได้ประมาณ พรุ่งนี้มั้งครับวันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มตลอด ฝนตกไปปรอย แต่ว่าน้ำพุผมก็ยังทำงานอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยว รอติดตั้งให้เสร็จนะครับว่าไฟมันจะได้สักประมาณเท่าไหร่ว่ามันจะพอชาร์จใน10กิโลวัตต์หรือเปล่า6แผง ก็ไว้คอยติดตามกันต่อไปนะครับผม ช่วงเย็นๆละ ผมวันนี้ก็ลุยคนเดียว มาลุยช่วงเย็นเพราะว่ากลางวันทำงานอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับผม ต้องขออภัย ผมมาถ่ายตอนติดตั้งไม่ได้ เพราะว่าผมขึ้นคนเดียวไม่มีคนจับโทรศัพท์แล้วก็ดูความสูงนะครับ มาดูความสูงกันเนี่ย ก็2ชั้นนะครับผม แบกขึ้นมาคนเดียว430วัตต์ จากเดิมผมมี430วัตต์4แผง ตอนนี้ผมมาเพิ่มอีก2แผงเป็น6แผงละ ต่อแบบอนุกรม2สตริงขนานเข้า MPPT เดี๋ยวผมจะมา อัพระบบให้ดูนะครับว่า เราเพิ่มแผงไปไฟ มันชาร์จได้ประมาณเท่าไหร่มันได้กี่แอมป์ ก็จะได้เป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ว่าการต่อแบบไหนนะครับ ก็สามารถปรึกษาผมได้ผมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ปรึกษาได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายผมไม่ได้คิดค่าวิชา ถือว่าเป็นวิทยาทาน แผงของผมก็มีทั้งหมดอันนี้มี2-3ชุดนะครับอันนี้เป็นแผง165วัตต์3แผง300วัตต์1แผง แล้วก็มี380วัตต์4แผง430วัตต์6แผง ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พอดีผมตอนแรกใช้สาย VCT ตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นสาย PV เบอร์6กับเบอร์4นี่ก็ลากลงไปนะครับกำแพงผมก็โดนปืนกลยิงไปแล้วเป็นกำแพงเป็นรูหมดอะผมเจาะเองนี่แหละ ก็ติดตั้งแบบบ้านๆนะครับผมไม่ได้ใส่ราง ยึดแผงแต่ว่าผมใช้วิธีการเอาไม้มาหนุน เพื่อให้มันระบายความร้อน แล้วก็หา ตูดกระถางดอกไม้อะไรเงี้ยครับก็มาวางเอาไม้มาวางก็ใช้วิธีการเอา ไอ้ ฉากมีเนียมนะครับ ฉากมีเนียมข้อดีก็คือสนิมมันไม่กินแล้วก็ใช้วิธีการยิงสกรูยึดแผงให้มันติดกันไว้นะครับเวลาลมพัดมันจะไม่เอาไปกินแต่ปกติแล้ว ลมพัดมันไม่เอาไปกินได้หรอกครับเพราะว่าแผงก็ค่อนข้างหนักอยู่ผมแบกขึ้นมาคนเดียวนี่หลังอานเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวยังไงผมก็จะมา ทำคลิปหน้านะครับว่าเพิ่มระบบไปแล้วมันชาร์จแบตได้เต็มไหมเพราะว่าผมเพิ่มแบต NMC มาอีก2ถาดก็คือเป็นระบบ48โวลต์200แอมป์ แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับผม อันนี้ก็วันนี้ฝนตกทั้งวันครับผมแต่ระบบผมไม่ล่มนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะหยุดซาซาไปแต่ก็ครึ้มอยู่ เพราะนี้ก็ 5:30ไปละ ตะวันจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าไม่บัง บ้านหลังนี้ไม่ได้บังผมก็จะได้แสงทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย ได้แบบสบายๆเลยเพราะว่ามันโล่ง อ่ะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวผมมาติด มาลงคลิปให้ดูนะครับว่า เพิ่มแผงแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ